ช่องแรกก็ไหลอีกเหนื่อยแล้วเว้ยโลยังจะมาอีกไหลอีกโอ้ยคูณ17 18แล้ว มาแตกนอกก็แตกดีแตกในก็แตกดี แตกนอกอุ่นใจแตกในอุ่นจังยะฮ่า โอ้ย เต็มคาราเบล สวัสดีจ้าอยู่กับเฮียหลามสุดหล่ออีกแล้วนะจ้า <laughs> วันนี้อยู่กับเกม Battleground Royale คุณเด้ <laughs> เนี่ยมีหอดเปิดความ <laughs> เกมนี้สามารถซื้อ free spin ได้นะจ๊ะ เดี๋ยวจะมาลองซื้อ free spin ให้ชมนะจ๊ะว่ามันจะเข้าดีหรือเปล่าสำหรับคนหัวร้อนใจร้อนเนาะ จะไป bet 10ไปเลย scatter จะเป็นรูป เครื่องบิน scatter 3ตัวนะจ๊ะถึงจะเข้า free spin มาแล้วมาแล้ว เนี่ย scatter 3ตัว ได้8รอบนะจ๊ะ จะมี feature พิเศษตรงกลางเป็นเป้าสี่เหลี่ยมเด้อ <laughs> มันจะสุ่มรูปให้นี่ อะไรที่มาหยุดปั๊บมาเป็นกล่องพยาบาลแล้วถ้ามีกล่องพยาบาลอยู่ตรงไหน มันก็จะเปลี่ยนเป็นวายทันทีคุณเด้ <laughs> แปะ มาลูกผู้สาวนี่เปลี่ยนเป็นวาย ไหลหรือเปล่า เหลือ2รอบแล้ว ยังไหลอยู่ ไหลไป คูณ6แล้วนะจ๊ะคูณจะไม่ reset เด้อถ้ามันเข้าลายมันจะคูณขึ้นเรื่อยๆเอ้ยได้ปืนไปอีก ไหลไปหรือไปเอ้ยอันนี้ไม่ไหลแล้ว <laughs> โอ้ยจะเกลือหรือเปล่าเนี่ย ปึ๊บ ไม่หรือเปล่าโอ้ยเกลือ <laughs> ไม่น่าซื้อนะจ๊ะ <laughs> มันไม่โก้ บอกแล้ววะ ไอ้กดเอาละกัน เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ กดคอมเมนต์ได้คุยกับเฮียได้นะจ๊ะอยากให้เล่นเกมอะไรบอกเฮียได้เด้อ มา มี feature พิเศษโผล่มาเอ้ยเปลี่ยนเป็นวายสี่มุมเลยโหลไหลไปไหลไปลุยไปมาต่อหรือเปล่า คูณ4แล้วเปลี่ยนอีกโอ้โหวายมาช่องแรกไปอีกไหลหรือเปล่าไหลอยู่นะจ๊ะเอ้ยยังไหลเรื่อยๆเอ้ยคูณ7แล้วยังมาอีกโอ้โหดีว่ะ feature พิเศษดีมาก เต็มกราฟครับจ้า รายการอยู่ เกม Battleground Royale นะจ๊ะ นี่เขาเรียก พับจี เพิ่มไปเลยแล้วกันไป ถ้ามันเข้าดีอยู่ก็เล่น bet นั้นก่อนเด้อสำหรับคนทุนน้อยนะจ๊ะ ถ้ามันไม่เข้าก็ลองเล่นดูสัก1 นาที2 นาทีแล้วก็เปลี่ยน bet ดูเด้อ <laughs> ไหลไป วันนี้เฮียจะแตกหรือเปล่า <laughs> จะแตกหรือจะหมดตูดไหลไปไหลหมดหน้าเอ้ยไหลเรื่อย เต็มกราฟครับจ่า โอเคอยู่เงินรางวัลก้อนโต พกทุนมา 2,000 วันนี้ได้คืนแล้วเมื่อกี้นี่ซื้อ scatter ไป <laughs> 750 เกลือนะจ๊ะ <laughs> ถ้าหัวร้อนใจร้อนนี่ซื้อ scatter ดิระวังไว้เด้อแต่บางคนก็แตกหนักนะ แต่เฮียนี่ไม่ค่อยจะมีดวงช่วง ซื้อเอาซื้อ scatter นี่ไม่ค่อยจะมีดวงเลยเนี่ยเปลี่ยนเป็นวาย แถว2ก็เปลี่ยนแถว3 4ก็เปลี่ยนเมื่อกี้เนี่ยว้ายไหลปุยลุยไป เอ้ยวายเปลี่ยนอีก ไม่หรือเปล่าเอ้ยเต็มกราฟครับจ้า เข้าดีแบบนี้ต้องตามเฮียแล้วนะจ๊ะเฮียจะปักหมุดไว้อยู่ในช่องคอมเมนต์เด้อ เพิ่ม bet ไปเลยกดเทอร์โบพร้อม เพื่อความโอเวอร์ <laughs> ดูเพื่อความบันเทิงไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะ ทำไมมันแป๊กๆอย่างเงี้ยเนี่ยกดเทอร์โบแล้วเนี่ย <laughs> มาแล้วมาแล้ว bet 200จ้า8 รอบไปเงาเงาเป็นรูปอะไรเป็นรูปปืนถ้ามีรูปปืนมันก็จะเปลี่ยนเป็นวายบ้าไหลไปไหลปุยลุยไปมาต่อหรือเปล่าโอ้ยยังต่อหรือเปล่าอุ้ยได้กล่องกระสุนหมดนะ ไหลไปอีกโอ้ยไหลเรื่อยไหลเรื่อยมาเห็นไหมเข้าเองกดเอาเองกดเข้าเองมันไหลดีกว่านะจ๊ะ <laughs> เต็มกราฟครับจ้าว้ายของจริง ถ้าสนใจตามเฮียได้นะจ๊ะที่ลิงก์ด้านล่างเด้อ เข้ากลุ่มเฮียด้วย ฝากด้วยเด้อเข้ากลุ่มเฮียหลามนะจ๊ะ ถ้าคนเยอะๆเฮียจะจัดกิจกรรมทุกวันเลยจริงๆเฮียรออยู่นะจ๊ะ รอฉันรอเธออยู่นะ <laughs> แต่ไม่รู้เธออยู่หนใดเนาะ มา ไหลหรือเปล่าเหลือ3 รอบ3 รอบแล้วยังไงมาหรือเปล่ามาเปลี่ยนเป็นวายแถว2กับ5มาหรือเปล่าคูณ12แล้วขอแบบเต็มกราฟได้หรือเปล่า มาอยู่เว้ยฮัลโหล เคด้วยก็ไหลว่ะ กล่องพยาบาลตกลงมาอีกช่อง2ตกลงมาอีกเปลี่ยนเป็นวายอีกไหลไปไหลเรื่อยกล่องกระสุนตกมาอีกวายยังไหลอีกเปลี่ยนเป็นวายอีกอุ้ยเข้าดีจริง ตามเฮียได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะจ๊ะนะจ๊ะ <laughs> เต็มกราฟ เงินรางวัลซุปเปอร์ คูณ20แล้ว จะไหลอีกหรือเปล่า มาเข้าอยู่เว้ย ได้ตัว J อยู่มาหรือเปล่าตัว K เอ้ย K ด้วยไม่เข้านะจ๊ะ <laughs> อย่าผวนเด้อ เหลือรอบสุดท้ายแล้วจะแจกหรือเปล่าไม่แจก แต่ก็ได้อยู่นะเต็มกราฟ โอ้โห โอเคเลยนะเนี่ย เพิ่ม bet สิไป bet ตัน bet ตันไปเลย <laughs> bet ตันอยู่ที่400นะจ๊ะ ถ้าใครทุนน้อยก็เอ้ย bet ต่ำๆก่อนเด้อเฮียก็ไล่ bet ไต่ bet ขึ้นมาเหมือนกันไม่ใช่ว่าแบบเข้ามาถึงแบบ กด bet 50 60เลยรับรองหมดตัวเนี่ย <laughs> เฮียก็ไต่มาจาก bet 4 bet 5เนาะ bet 10เนาะ อ่ะ กดเอานะจ๊ะไม่แนะนำให้กด auto เด้ออย่าให้มันเล่นให้เดี๋ยวดูด <laughs> ให้มันเล่นให้มันดูดหมดเด้ <laughs> ไหลเรื่อยไหลปุยลุยไปไหลเงาๆมาเปลี่ยนเป็น Y ช่องแรกยังไหลอยู่ไหลต่อหรือเปล่ามาอีกเปลี่ยนเป็น Y ช่องแรกอีกไหลไปไหลเรื่อย Y ช่องสองอีกเบย เปลี่ยนเป็น Y ช่องแรกอีกไหลไปไหลไปไม่ต้องหายใจกันเลยไหลไปเรื่อยๆไหลไป <laughs> มาต่อเลยไหลเงาๆไหลเงาๆไหลมันเรือไฟไหลมันคลองขี้ฉีกวะ <laughs> เอ้ยหวานเจี๊ยบ เอาเหนื่อยเลยทีเดียวนะ <laughs> โอ้ <coughs> เหนื่อยเลยมันไหลรัวๆเลยเหนื่อยเลยเฮีย ถ้าสนใจตามเฮียได้นะจ๊ะ มา ขอชมหน่อย scatter bet 400ขอชมหน่อยนะจ๊ะมาหรือเปล่ามาหรือเปล่าไม่มาเว้ย ยังไง มา feature พิเศษมาแล้วว่ะเปลี่ยนเป็น Y ยังมีอยู่ยังเปลี่ยนอยู่ไหลไปมาอีกเปลี่ยน Y ช่องแรกยังไหลอยู่มาอีกแบบเปลี่ยนเป็น Y ช่องแรก3 5 5โอ้โหลิ้นรัวลิ้นเหลวแล้วเงี้ย <laughs> มันเข้าดีเหลือเกิน เปลี่ยนเป็น Y ช่องแรกอีกไหลไปยังมีต่อหรือเปล่าอุ้ยยังจะมีต่ออีกคูณ8แล้วโบ ช่อง2ก็มาไหลเรื่อยๆไหลเรื่อยช่องแรกก็มาไปอีกมาอีกหรือเปล่าเคด้วยก็ไหลเอ้ยเหนื่อยแล้วเฮียเหนื่อยแล้วกูเหนื่อยแล้ว <laughs> เข้าดีเหลือเกินไหลเรื่อยโอ้ยไหลเททิ้งเทท่ายังมาอีกไหลเรื่อยช่องแรกก็ไหลอีก เหนื่อยแล้วเว้ยโลยังจะมาอีกไหลอีกโอ้ยคูณ17 18แล้ว มาแตกนอกก็แตกดีแตกในก็แตกดี แตกนอกอุ่นใจแตกในอุ่นจังยาฮ่า โอ้ย เต็มคาราเบล โอ้ยเหนื่อยมันเข้าดี ตามเลยตามเฮียได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะจ๊ะฝากไว้ด้วยเด้อว้ายเหนื่อยเฮียเหนื่อยแล้ว <laughs> โอเคเฮียไม่ไปต่อแล้วชอบกดไลค์ใช่กด love กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งด้วยนะจ๊ะฝากด้วยนะเข้ากลุ่มเฮียด้วยนะจ๊ะเฮียจะปักหมุดไว้ที่ลิงก์ด้านล่างนะจ๊ะย้ำนะจ๊ะที่ลิงก์ด้านล่างวันนี้เฮียไปแล้วนะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ